กระซิบบอกเราแนะนำ ฟอร์ด เรนเจอร์ ให้ชมนะคะ คันนี้เป็น Ford รถปี ศูนย์หก ค่ะทุกท่าน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะ แคปเปิดได้ค่ะ เครื่องเกียร์ดีพวงมาลัย power นะคะ แอร์เย็นค่ะ สีสันโดยรวมไม่น่าเกลียดนะคะ แม็กครบชุดค่ะ ตัวแคปกว้างๆเลยนะคะทุกท่าน พื้นที่ใช้สอยเยอะเลยทีเดียวค่ะ รถสวยเดิมบาง ภาษีปี หกเจ็ด ค่ะ เอกสารมีครบพร้อมโอน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท สดได้ผ่อนได้นะคะ รถอยู่ในอำเภอปทุมรัตต์จังหวัดร้อยเอ็ด สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดชม ติดต่อโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้ค่ะ เป็นข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับผู้ขายด้วยนะคะ รวมถึงมีรายละเอียดของรถค่ะใส่ไว้ให้ด้วยนะคะ ไปดูตัวจริงก่อนตัดสินใจด้วยตนเองค่ะ เพราะแอดมินเพียงแนะนำให้ชมเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะ สวัสดีค่ะ